Dashboard ภาพรวมของการจัดการพลังงานสำหรับอาคารควบคุมนะครับ เราก็จะทำฟิลเตอร์ให้สามารถดูของแต่ละปีได้ หรือว่าเราจะสามารถฟิลเตอร์ตามจังหวัดก็ได้ ทางด้านซ้ายของเราก็คือ heat map ของจำนวนอาคารควบคุมในประเทศไทย ส่วนตรงกลางจะเป็น bar chart แสดงอาคารประเภทต่างๆ เกิดเรากดของบางแห่งก็จะแสดงสัดส่วนของอาคารควบคุมแต่ละประเภท ไม่ว่าจะแบ่งเป็นตามการใช้งานหรือจะประเภทตามกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มหนึ่งใช้พลังงานน้อยหรือกลุ่มสองใช้พลังงานเยอะก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนด้านขวาจะเป็นการใช้พลังงานรายระบบนะครับ เพื่อให้เปรียบเทียบได้ว่ามีการใช้พลังงานในระบบใดเยอะเป็นพิเศษ ถ้าเราเลื่อนลงมาจะเป็นปริมาณการใช้พลังงานรวมของประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันสิบเก้า ในส่วนของ สองพันยี่สิบ ก็จะใช้ built-in function ของ Power บี ไอ เป็น moving average เพื่อ forecast ว่าในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะมีการใช้พลังงานในรูปแบบใด เลื่อนลงมาอีกหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นข้อมูลโรงพยาบาลและข้อมูลโรงแรมที่มีหน่วยการใช้พลังงานต่างจากคนอื่นนะครับ แบ่งเป็นจำนวนเตียงวัน และก็จำนวนห้องวันสำหรับโรงพยาบาลและก็โรงแรมพลอตออกมา ตรงส่วนด้านล่างก็คือจะเป็น scatter plot นะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยวัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อดูว่ามีข้อมูลใดที่มีความผิดปกติหรือเปล่า อย่างเช่นในเคสนี้จะมีอาคารแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือโรงพยาบาลศิริราช มีการใช้พลังงานค่อนข้างสูง แล้วก็มีจำนวนเตียงวันถึง สามสิบ ล้านเตียงวันนะครับ อีกแดชบอร์ดหนึ่งจะเป็นรายงานวิเคราะห์รายแห่ง เราจะเจาะลงไปที่อาคารแห่งใดแห่งหนึ่ง อย่างในเคสนี้ก็คือ Big C สาขาสุขาภิบาล จะมีตั้งแต่การใช้พลังงานรายระบบเพื่อให้อาคารสามารถเปรียบเทียบได้ว่าตนเองเนี่ยมีการใช้พลังงานในระบบแต่ละระบบแตกต่างกันไปหรือไม่ในแต่ละปี ตรงถัดมาด้านล่างซ้ายนะครับ ก็คือจะเป็นการพยากรณ์การใช้ไฟฟ้า ซึ่งเราก็ใช้เทคนิคที่เรียกว่า SARIMA นะครับ เพื่อทำเป็นตัว forecast ส่วนทางขวาจะเป็นเรื่องของการทำ decomposition นะครับ ก็คือการใช้พลังงานรวมแบ่งออกมาว่าเกิดจากอะไรบ้าง อย่างเช่นมาจากเทรนด์รูปแบบการใช้พลังงาน seasonality การแปรผันตามฤดูกาล แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็น residual ก็คือเป็นค่าความคลาดเคลื่อนอื่นๆ
มาตรการและผลการอนุรักษ์พลังงานของอาคารควบคุม ประกอบด้วยหน้าที่ หนึ่ง เป็นการแสดงผลจำนวนอาคารควบคุม มาตรการ ผลประหยัด และเงินลงทุนในภาพรวม กราฟแสดงผลการวิเคราะห์มาตรการอนุรักษ์พลังงานแยกตามระบบการใช้พลังงาน ประเภทของอาคาร กระบวนการอนุรักษ์พลังงาน และผลการประหยัดพลังงานเปรียบเทียบกับเป้าหมายและแผน โดยแต่ละกราฟจะมีข้อมูลที่เชื่อมโยงกัน สามารถคลิกเลือกข้อมูลภายในเพื่อดูความสัมพันธ์ของข้อมูลในแต่ละกราฟได้ ในหน้าที่ สอง ผู้ใช้สามารถเลือกฟิลเตอร์หรือกรองข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลออกมาได้ แดชบอร์ดก็จะแสดงผลข้อมูลที่ต้องการออกมาในตารางและกราฟ Tree Map เงินลงทุนระยะเวลาคืนทุน ผลประหยัด และแนวโน้มของการดำเนินมาตรการ
การออกแบบอาคารเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน Building Energy Code หรือ บี อี ซี ปี พ.ศ. ที่เลือกในการดูผลวิเคราะห์อยู่ในรูปแบบของ Drop Down ผลประหยัดใน สี่ หน่วยของการออกแบบอาคาร ประกอบด้วย ผลประหยัดหน่วยเป็นกิโลวัตต์อาวต่อปี ราคาประหยัดหน่วยเป็นบาทต่อปี ผลประหยัดเทียบเท่าตันน้ำมันดิบ เค ที โอ อี การลดการปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู ด้านซ้ายจะแสดงพื้นที่ตั้งของอาคาร บี อี ซี ที่มีอยู่ในประเทศไทย กราฟแท่งนำเสนอจำนวนอาคารแยกตามประเภทอาคาร พร้อมกราฟเส้นที่แสดงผลประหยัด ส่วนโดนัทชาร์ตด้านซ้ายจะแสดงสัดส่วนจำนวนพื้นที่อาคารแบ่งตามขนาดของอาคาร โดนัทชาร์ตด้านขวาจะเป็นการแสดงสัดส่วนประเภทของเครื่องปรับอากาศที่มีการใช้งานมากที่สุด